การสาธารณสุขเพื่อชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารพระราชดำริในรัชกาลที่ 9 ขอเชิญชมครับ
หน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือราษฎรในถิ่นทุรกันดารที่ยากลำบากในการเดินทางไปหาหมอฟัน ด้วยการนำบริการทันตกรรมเคลื่อนที่ไปหาประชาชน โดยเริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกด้วยรถยนต์ทำฟันเคลื่อนที่พระราชทาน1คัน เมื่อวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2513 ที่อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปัจจุบันหน่วยทันตกรรมพระราชทานมีอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศ ให้บริการตรวจฟัน วินิจฉัยด้วยภาพรังสี ถอนฟัน ผ่าตัดฟันคุด ขูดหินปูน อุดฟัน รักษาผนังรากฟัน ใส่ฟันเทียม และให้ความรู้ด้านทันตสุขศึกษาอย่างครบวงจร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรี